ฟังนะ หายใจออกตอนที่เท้าซ้ายเหยียบพื้น ตับมันจะได้ไม่กระแทกกระบังลม แค่นี้ก็ไม่จุกแล้ว วิ่งต่อไปอย่าหยุด
ตื่นเต้นจนใจสั่นเป็นเจ้าเข้า ไร้สติ ยกนิ้วโป้งขึ้นมาแล้วเป่าลมใส่เข้าไปเหมือนเป่าลูกโป่ง เส้นประสาทเวกัสมันจะสั่งให้หัวใจเต้นช้าลง สงบสติอารมณ์ได้หรือยัง
เพลงดังขนาดนี้เอ็งตะแคงหูซ้ายฟังให้ตายก็ไม่รู้เรื่องหรอก หูซ้ายมันไว้ฟังดนตรี ถ้าจะฟังคนพูดให้หันหูขวาไปหาเขา สมองซีกซ้ายมันจะแปลความหมายถูก หัดฉลาดใช้ร่างกายบ้าง กินแล้วก็นอน แสบร้อนหน้าอกแล้วสิสมน้ำหน้า พลิกตัวไปนอนตะแคงซ้ายเดี๋ยวนี้ ทรงกระเพาะมันจะห้อยลง กรดมันจะได้ไม่ไหลย้อนขึ้นมา เรื่องแค่นี้ต้องให้บอก สอนไม่รู้จักจำ
ตื่นมาแขนชาขยับไม่ได้ ร้องโวยวายหาพระแสงอะไร เส้นประสาทที่คอมันทับกัน เอ็งแค่ส่ายหัวไปมาซ้ายขวาแรงๆ เดี๋ยวความรู้สึกที่มือก็กลับมาเอง ไม่ต้องสะบัดมือให้เมื่อยตุ้ม
ตาปรือจะหลับแหล่มิหลับแหล่ ข้าละเพลียจิต สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วกลั้นไว้ให้นานที่สุด พอหัวใจมันเต้นแรงขึ้น เอ็งก็จะตาสว่างเอง อย่าเพิ่งหลับ ตื่นมาคุยกับข้าก่อน เห็นเข็มแล้วทำหน้าเหมือนจะร้องไห้
อายเด็กมันไหม
จังหวะที่พยาบาลจะจิ้มให้เอ็งไอออกมาแคกแคกแคก แรงดันในอกมันจะไปกวนสัญญาณความเจ็บ เจ็บน้อยลงยัง
ไอคอกแคกเป็นวัณโรคหรือไง ถ้ามันคันในคอเอ็งก็เกาที่ติ่งหูของเอ็งสิ เส้นประสาทมันเชื่อมกัน มันจะไปกระตุกกล้ามเนื้อในคอให้หายคัน เกาหูเดี๋ยวนี้ หายใจไม่ออกทำเป็นจะขาดใจตาย เอ็งก็แค่เอาลิ้นดันเพดานปากแล้วเอานิ้วจิ้มกดที่หว่างคิ้วสลับกันไปมา กระดูกข้างในมันจะขยับ ทีนี้โพรงจมูกก็โล่งแล้ว เลิกฟุดฟิตสักทีละ กินของเย็นตะกละตะกลามจนปวดสมอง โง่เง่าจริง รีบเอาลิ้นของเอ็งไปแปะแนบกับเพดานปากเดี๋ยวนี้ ความร้อนจากลิ้นมันจะช่วยคลายเส้นประสาท